GPS News
บริษัทโยโกฮาม่าไทเซลประเทศไทยจำกัด โดยคุณยูทกะฟูรุกาวะกรรมการผู้จัดการ กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการทดสอบผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์รุ่นใหม่โยโกฮาม่ารุ่น Advanced Sport V105 โดยมีแนวคิดในการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อกลุ่มรถหรูและรถสปอร์ตสมรรถนะสูง ให้มีสมรรถนะการบังคับควบคุมที่แม่นยำ ฉับไว มั่นคงขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง และยังคงไว้ซึ่งความเงียบ และนุ่มนวลภายในสนามทดสอบโยโกฮาม่าไทเทสเซ็นเตอร์ออฟเอเชียจังหวัดระยอง
The man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
เมื่อเร็วๆนี้รายการเมืองไทยมีดีได้จัดกิจกรรมเดินทางทัศนศึกษาปากช่องโคราช โดยหนุ่มสุทนด้วยการพาสมาชิกแฟนคลับที่ได้รับฟังรายการไปสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นวัดถ้ำไตรรัตน์ที่อำเภอปากช่องที่มีหินงอกหินย้อยงดงาม เป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ทองคำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา แหล่งเรียนรู้และประวัติส่วนตัวตั้งแต่เยาว์จนวัยครองสมณเพศ จนเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นที่เคารพศรัทธาของมหาชนทั่วไป นายสุรพล เสวตเสรณี ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงข่าวการได้รับรางวัลจากงานพาต้าโกลอวอร์ด 2013 ที่เมืองเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน จัดโดยสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งในปีนี้ผลงานของททท.ได้รับรางวัล Grand Award และ Gold Award ทั้งหมด 4 รางวัล เป็นการยืนยันว่าการท่องเที่ยวของไทยมีคุณภาพและสามารถแข่งขันในระดับสากลได้ Isuzu Mu X เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย ด้วยแนวคิดการออกแบบที่เน้นความสง่างาม โดดเด่น โฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ต มาตรฐานรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ มาตรฐานเดียวกับยนตรกรรมยุโรป เครื่องยนต์ DDI 3.0 VGS Turbo 177 แรงม้า และเครื่องยนต์ DDI 2.5 VGS Turbo 136 แรงม้านอกจากนี้ยังพัฒนาระบบช่วงล่างแบบใหม่ คอยสปริงทั้ง 4 ล้อ ราคาพิเศษช่วงแนะนำ พร้อมทดลองขับได้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศ
Mazda 3 2.0 ลิตรใหม่ เปลี่ยนทุกคำจำกัดความที่เคยมี
เปิดรับมุมมองใหม่แห่งความสุข สัมผัสโลกมุมใหม่กับชีวิตเหนือระดับ New Honda Step Wagon Spada
นี่คือเพลาของปิกอัพธรรมดา เวลาขนของหนักๆเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นว่าไหว หรือว่าไม่ไหว <laughs> ขาสั่นดิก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 แต่ถ้าเป็นเพลา heavy duty ของทาทา ต่อให้ขนมากขึ้นอีกเท่า อีกเท่า ก็ยังสบาย เปรียบเทียบไปดูแบบนี้แล้วเนี่ย จะเลือกแบบไหนนะครับ
ครั้งแรกของปิกอัพเพลาท้ายฉีกกฎการบรรทุกด้วยเพลา Heavy Duty ยกชุดจากโรงงานอึดทุกการขนจัดเต็มทุกพื้นที่ทาทาซินอใจแอน Heavy Duty
กลับรถยังทันพี่
ทางเดียวจะถึงแล้วก็
สามถังชัวร์กว่าน้อง ประหยัดด้วยก๊าซสามถัง ทนทานและสมรรถนะชัวร์ด้วย CNG Plus ใหม่
ประปาทาทา CNG Plus ใหม่ไงพี่
เอ้า การหมดเหรอน้อง
ปะทาทา CNG Plus ใหม่วิ่งไกลมั่นใจ
คาดเข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะ หายไปไหน1คะแนนนะ
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
TIVCT engine, Power Shift, ESP, Activate Sync.
Sync.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus 1.6 ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ต้องไม่พลาดวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
พวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะ
กิจการกำลังขยาย ก็คงวุ่นๆตามภาษานะ
หรือว่า พวกเขากำลังพาตัวเล็กไปเรียนพิเศษ
หรือไม่เขาก็อยู่กันสองคน เหมือนกับเราตอนเนี้ย
ไปเที่ยวกันค่ะ
Honda Free ใหม่ อิสระลงตัวทุกรูปแบบการใช้ชีวิต